กูการันตีเลย
พอ
แน่นอน
อย่าให้ทุกคนได้ หูแตกกับเสียงกูอีกเลย
กูอยากรู้ว่าในคลิปเนี่ยไมค์มันตัดเสียงกูไปมากแค่ไหนอะ
<laughs>
พวกมึงได้ยินกูกรี๊ดกันใช่ไหมตอนโดน
โอ้โหด่านนี้
ได้
ด่านนี้แหละพี่น้อง
ยินกูกรี๊ดใช่ไหมตะโกนเนี่ย
ได้ยิน มึงอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ไปกันแล้ว
อะไรอ่ะ
ไปกันได้แล้วยายเด็กผี
มึงอะเด็กเหี้ยยิงกูไหม
<laughs>
ไปกันได้แล้วเด็กเหี้ย
มาปั๊มช็อต
ไอ้ยะ
เฮ้ยเหี้ยปืนพกอีกกระบอก
ไอ้ยะ
ช่วยอยู่
อยู่ไหนวะ
ช่วยอยู่
ก็แต่ว่า
ช่วยอยู่
เป้ง เป้งเป้งเนาะ ปัก อุ้ยขวาน
อย่าเฮ้ย
ขวานขวานขวาน ช่วยสิ
อะไร issue is me
กูอีกแล้ว
นี่ไหนสัตว์นี่ไหนสัตว์สู้หัวสู้หัว
อย่างน้อยมันก็ไม่พุ่ง
ไอปอนมีซอมบี้ตามหลังนั่นไง
เอ้าเหี้ย
เฮ้ยอะไร ไอ้เหี้ยเมื่อปอนนอกใจ
มันจับได้เหรอ
เออ
หายากนะ
กูก็อุตส่าห์จะเดินไปเงียบๆไอปอนนี้เอ้ย
หายากนะคนที่จะดูแลแคร์มึงตลอดเวลา
แคร์ไง
แพ้
อะไรนะอะไรแคร์
take care ดี take care take care
แคร์คุยอะไรกันนักไอ้สัตว์
<laughs> เป็นห่วงเป็นใยก็ต้อง take care
เฮ้ยกูได้ยินเสียงสโมเกอร์รอซับหน่อยเดี๋ยวกูโดนดึง
อะไร
แต่กูใช่เห็นละเอ้ยไอ้เหี้ยผิดทาง
อะไรอ่ะ
<laughs> take care อย่างดี
แคร์คุย
มึงกับกูลุมยิงไอ้วอร์มแป๊บเดียวก็ตายนะ
เออ
มึงกับกูต่างกันแค่เสื้อผ้า
มือกลัวต่างกันแค่ปืนนี่อ่ะ
<laughs> คนเหี้ยอะไรขับคันตา
น้องชื่อไอ้ไล่นะน้อง พี่บ่าวนี่แอบชอบน้อง พี่บ่าวนี่หลงหลักน้องขอเบอร์ได้ไหมน้อง โอ้ยไอ้วอลไม่เคยฟังเพลงนี้หรอก มึงแม่งไม่เทสไอ้เหี้ย
กูเกิดไม่ทัน เกิดไม่ทันนี่
แกไอ้เหี้ย
เกิดไม่ทันนะปอน
ยิงหลังเวอร์ยังเดินได้เนี่ยยังเป็นคนอยู่ไหม
มันไม่
<laughs> ไอ้เหี้ยยิงหลังเลยแล้วมันกรีดการ์ดใส่มึงเนี่ยมันยังเป็นคนอีกเหรอวะ
มันไม่ใช่คนอะ
<laughs> ยิงหลังมึงยังเป็นคนอีกเหรอ
กูก็สงสัยเหมือนกันกูยิงหลังเพื่อนกูไปตั้งหลายนัดทำไม
เฮ้ยเอาเหี้ยตกใจอ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ยขอโทษที่พาปอนไปเที่ยว
อ่ะ
เฮ้ยอีแคเอ้ยมึงจะปล่อยทำเหี้ยอะไร
ไปเที่ยวกันไหม
อีแผลด้วยนะ อีแผลด้วยนะ
มีซอมบี้ตีหลังกูไง
จะไปเกาหลีไป ไปกับพี่แล้วสบาย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อย่า
ก็เสร็จ
พี่พา
อย่าอย่าอย่า
แล้ว
ไปกินหมูปิ้ง
อย่าอย่า ไหนแอมโมเฮีย
แมงวันตอมหึงเลยนะเนี่ย กินนี่มัน
อะไรนะอะไรนะเมื่อกี้เย็ดตุ๋ยแคร์
ขี้ อะฮะ
มึงไม่เล่นไม่คนอื่นไปเล่นก็เล่นตัวเอง
เฮ้ย ไม่เล่นไม่เล่นทั้งครอบครัว
ไอ้เหี้ยกูถามว่ามึงกูถามมึง
เอามา take care
<laughs>
ไปกันใหญ่
กูอยากต่อยแม่งจริงไอ้เหี้ยแต่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้
<laughs> ก็ถามสิอ้า
ลาก่อน
เหี้ยพ่อกูเป็นโรคเบาหวานเหรอวะไอ้สัตว์
เสียงเฮียอะไร
อะไรวะน่ะ
เออไม่ต่างกันเหี้ยเบาหวานความดันมาคู่กันอยู่แล้ว
เฮ้ยซอมบี้ military อย่า
อ้าวอ่ะ Fire the fucking hole
โอ้โหไอ้เหี้ยระเบิด
ไปเปิดประตูไป
เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะ
เฮ้ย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 ไอ้ไอ้
ช่วยอยู่
ไอ้แคร์ดึงไปแล้ว
ไอ้ไอ้
อีแค่จะจับกูเย็ดตูดเลยไอ้เหี้ย
อีเคเดินไป อ้า
กูว่าไม่ต้องกดปุ่มแล้วไอ้เหี้ย
กดแล้วกดแล้ว
ไอ้เฮียเป็นจุดไฟลั่นตัว
ไปลั่นคุยอะไรสัตว์กูไม่ได้จุดไอ้เหี้ย
ไฟลาดแล้ว
<laughs> โอ้ชิต
โอ้ย เอาแล้ว
ชอบแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
หล่น
เฮ้ยสูตรแคลอรี่เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่ตีกู work out ไอ้สัตว์
โอ้ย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 
อ๋ออ๋อ
ไปละเจอกันพี่น้อง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอะ
มีกระสุนไหมวะ ดีเซิร์ตกูไม่เล่น
ไอ้เหี้ยตายเลย
ไม่ได้
โอ้ยไฟโชว์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไฟโชว์
นั่นล่ะ
เฮียไฟล่านในตัวปอน
เออ
โอ้ยเหี้ยไฟโชว์ไอ้สัตว์
เอาละ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ
เฮ้ย
ไฟล่านในตัวปอน
โอ้โหไม่เอาไอ้เหี้ยไม่ชอบ
โอ้เคลง
เป็นน้ำปืนอะไรมา
คิดเวกเตอร์
โอ้ยมึงก็เดินไปทางที่มันเจ็บที่สุดด้วย
เดี๋ยวมาเหอะมาไม่กัดดอก
โดนชูดเดอะค่ะ ด็อก
ก็ไม่ทันแล้วมันตื่นแล้ว เหี้ย don't shoot the car สัตว์ไม่ shoot ไปแล้วเต็ม max เลย
อ่ะ
คำว่า
ช่วยด้วย
<laughs>
โอ้ยอีเหี้ยปิดประตูไอ้สัตว์เฮ้ยไฟโชว์ไอ้สัตว์
มีไอ้เหี้ย
ปล่อยโชว์
อ่ะเฮีย อ๋อ เกมบักเฉยๆไม่มีอะไร
อ่ะอัดลูกหมด
เซ็ง
ปืนที่นี่ดีกว่าเยอะเลย
กูหันไป
โอ้
อ้าวไอ้ที่นึกว่าซอมบี้เห็นดำๆโทษ
ก่อน กูเก็บ เฮ้ย
นี่น้ำดำด้วยนะเกลียด
เดี๋ยวกูโหลดปืนกัน
Kick your ass
ไอ้สกิมึงไม่มีหูฟังอะไรสัตว์
นี่ต้องใช้
โอเทน
ไอ้เหี้ยกระสุน
ไอเดียว
ไม่
โอ้ย ยิงกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยปอน โอ้ย
ไอสัตว์เมื่อกี้มึงยิงปั๊มไอ้เหี้ย
นั่น ไอ้แต้มตาย
<laughs>
ไปอาบน้ำเลยลาก่อน
จะไอ้แต้ม
เรียกทำไม
อย่าเพิ่งอาบน้ำ
ให้กูไปอาบน้ำเถอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยปอน
ตาเดียวแล้ว เหี้ยชักว่าวมาแล้วโอ๊ยกูต้องใช้ปืนนี้ไอ้สัตว์
โอ้ยไอ้ปอน
มึงยิงใส่กู
โอ้ยปอนอย่า
เฮ้ยเหี้ย สัตว์ยิงไม่ถูกเลยเหี้ยเกย์ โอ้ยสัตว์
ป้า
กูว่าตายหมดกูว่าตายหมดกูเชื่อกูดิ มาเถอะวอม
พวกกูตาย
เฮ้ย เหี้ยเอ้ยกูจะหลุด
กูตายละลาก่อน
อะไรวะ อุ้ยอ้า อ้า อ้า กินจ้า เฮ้ยมันปีนอ้ามา
อ้าวกูมาผิดทางเลยเนี่ย
เหี้ยแม่งแดกสเตียรอยด์แล้วหลอนเนี่ย
ตลกอ่ะ
ไอ้เหี้ยอย่าเสือกอี
อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วหันหลังมาทำเหี้ยอะไรแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยศูนย์แค่ลอตเตอรี่
ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว มาดึงก่อน
พยายามอยู่
โย
โอ้ยปิดประตูแป๊บ โอ้ย
ดึงกูก่อนเบนช่วยยิงอยู่
ตามยิงประตูหน่อย เหี้ย
ต่อละลาก่อน
อ๋อ
Just shoot it
กูเพิ่งโดน hunter jump scare มาแบบ Five Nights at Freddy's
โอ้โหมึงรักษาตัวเองเถอะ
เอาดากูยังมีเหลืออยู่
เธออยู่ในนั้นใช่ไหม
มึงรู้ว่าคนที่พูด
ไอสัตว์
ทำไมไม่เข้าใจ
คำเนี้ย คนล่าสุดอะมันตายนะเว้ย
มันตายแล้วเอ้าเหี้ยดับอยู่
คนที่ทำกูเลือดหมดก็คือมึง
Turn your light off.
หันตูดมาสิบอม
หันตูดอยู่เป็น
เออ
เชิญเลย
อย่างนี้ตอนกูเล่นมุกเกย์ทำเป็นรังเกียจสุดท้ายตัวเองเล่นเอง
ฟักกิ้งเกะ
นี่สงวนไว้เล่นเองสินะ
ชอบแหละ
กูรังเกียจควยอะไรกูเคยรังเกียจมึงด้วย
สิทธิพิเศษ อ่
รังเกียจควยไง
ที่สุดอะ
าอ่า
อ่าพูดแล้วเบนพูดออกมาแล้ว
เหมือนจะไม่ใช่ทางนั้น
เอ๊ะ
เฮ้ย
เบน
เฮีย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 
ชิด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 ลาก่อนไอ้เหี้ยมึงตายแน่
เอ้าเหี้ย
อ้าวเฮียสไลด์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอาเอา
ไอ้เหี้ยวิทลาย วิทลายแต่กูหลุดเลยเหี้ย จุดแม่
เอ๊ะเหมือนกูเห็นอะไรผ่านหน้าไปเหมือนหนังผีไซไฟเรื่องหนึ่ง
โอ้ฟัก
นั่นไง
อ้าวเหี้ยเสาไอ้ไม่ใช่เสานี่หว่า
บุรุษเสาหินเหรอ
วามู
วาบู วาบู
ACDC โอ้โห
อ๋อกูว่าแล้วเป็นมือกูระเบิดไฟ
โอ้โห
โอ้โห
อ่าเยอะเหลือเกิน
ไอ้เฮียนี่คือเราแฟนคลับของมึงเต็ม
คนดูกูมีไม่ถึง300เลย
เราแฟนคลับ
ผู้ติดตามวิววีแค่16ยังเป็นพวกมึงไปแล้วครึ่งหนึ่งเนี่ย
เราแฟนคลับ เฮ้ย
มีผู้ติดตาม16คนเนี่ยเป็นพวกมึงไปแล้วครึ่งหนึ่งเนี่ย แล้วก็พวกหลงผิดอีก8คนเนี่ย
โอ้ย
<laughs> มารยาทดีไง
เปิดแล้วก็ต้องปิดอ่ะเนาะ โอ้ยเหี้ย
ประโยคแรกที่กูเพื่อนกับที่ตัวละครกูพูดกับพวกมึงนะเว้ย Don't shoot me
อ้าว ไอสัตว์เกมดูเกมหลุดอีกแล้วโอ้ย
ยา
เป็นเหี้ยอะไรนี่
เพื่อคุยอะไรเนี่ย
รู้เท่าไม่ถึงการ
ถามว่าทางไหนวะลืม
กูว่าตาย ใครก็
<laughs>
อ้าว
ว่าตาย
งงละไอ้เหี้ยทางไหนนี่
ไม่เป็นไร อย่างน้อยบอทก็ฉลาดกว่าคนเล่น
อ๋อ
<laughs> ควย
ควายเขียนเอลอีฟขนาดนั้นสัส
อีฟเอลอีฟ
นี่ บอทจะฮิวให้มึงด้วยโอ้โห
ไปกูไปหิวให้
โอ้โหเอ้ยสัตว์แม่งเข้ามาพอดีอะ
เออไม่กูไม่หิวให้
เหี้ยขัดจังหวะกะหรี่
กะหรี่อะ
อุ้ยเหี้ย
แมปเหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ เฮ้ย
กูเพิ่งเล่น
โรงพยาบาลสวนประสาท
ชิ
อู้ช
อ๋อกูวิ่งช้าลาก็อ๋อกูอีกแล้ว
เหี้ย เฮ้ยดูหมามุม ไอ้เหี้ยมุมอับ
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
โอ้ย จะอะไรขนาดนี้
ไอ้เหี้ยมุมอับไอ้เหี้ยบอลไม่ชินคนแรงเลยสัตว์ เย้ ไม่เปียกแล้วมั้งเนี่ยบอล
จอเทา
ใคร
<laughs>
มึงไงไอ้เหี้ย
<laughs> กูตกใจอ่ะให้กูทำไง
ไอ้เหี้ยชีดคือแรงสัตว์อ่ะ
<laughs> Shit ว้าย ว้าย
ดีนะกูฮิวอยู่มันกูตาย
นี่ไงกูไม่ทัน
โอเค โอ้โห
โอ้ยมาจากไหนเนี่ย
เหี้ยถาโถมเหลือเกิน โอ้ยถาโถมเหลือเกินอ่ะ
โอ้ยเมียเก็บของไอ้เบนซ์เหรอ
เออ <laughs> เออ
ใจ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 
อ้าว
ไอ้เหี้ยอุ้มแตงเลยอ่ะ
อุ้ย
แต่ละคำเนี่ย
โอ้ เกมกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
หมดแต่ละคำ
เด้งไปหยุดเลยสัตว์เอ้ยเป็นเหี้ยอะไร
แต่ละคำกูเอาลงได้ไหมเนี่ย
โอ้ยเหี้ยวิ่งพลาดเลยบอส ไอ้เหี้ยบอลหายไปเลยกูเลยไอ้เหี้ย ไอ้ปอน
ครับ
ไอ้เหี้ยมึงไปไหนไอ้เหี้ย
<laughs> ก็เดินไปทั่ว
แก่แล้วนะเอ้ยยิงกูอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยแล้วเป็นกูแล้วกูกำลังจะหิวเนี่ย เอาลิฟต์มาแล้วนี่
เข้าไปสิ
ปิดปิดปิดกดปิดกดปิด
โอ
ปิด
โอ้
ย
ปิดเธอไอ้เหี้ย
ยกดปิดไอ้ซากิไอ้ควายมึงอยู่ข้างๆ
กูเพิ่งเข้ามาเนี่ยเพื่อนใจเย็น
มึงให้พูดไอ้แต่มึงเอาคลิปมา replay นี่ไอ้เหี้ยนี่ขี้เถียงจังไอ้สัส
ว้าแล้วตบหัวแม่งไปไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
หัวยิ่งล้านอยู่ไอ้เหี้ย
มอดกูมันบั๊กอะไอ้เหี้ยมอดกูมันบั๊กอะกูเลยหลุดบ่อย
ต่อ
โอ้โห
มึงจะลงมอดทำเหี้ยอะไร
ทำไม บัวไข่เหรอบัวไข่เหรอไข่เด็กเงี้ย
รักหมดลูกหมดหลานเลยนะเว้ย
ภัยสังคมชิบหาย
ใครเขาสนใจกันบัวใครอ่ะฮะ
เอ๊ะมันอยู่ในแท็บเล็ต
มันอยู่ในแท็บเล็ต
<laughs> มันอยู่ในแท็บเล็ตเรา <laughs> มันอยู่ในแท็บเล็ตเรา
เรา เราเปโดทุกคำแต่บัวไข่ยังอยู่ในโทรศัพท์กูอยู่เลย
นี่
เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เข้าบัวใครนานสัตว์เลยครับพูดความจริงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเก็บไว้สุ่มพีนะ
สัตว์มัวแต่เล่นนี่
ว่า
มัวแต่เล่น Star Rail แล้ว Star Rail ตอนนี้กูยังไม่ได้ฟาร์มเอ้ย
สงสัยต้องทำคลิปสตาร์เร็วแล้วสอนจัด relic เนี้ย โอ้โหหน้ากูจะไปสอนใครได้
โอ้ชาฟัก จะไปหวังแค่ไอ้เหี้ยลีลิก
ลำพังตัวเองทำไม่ได้
ลีลิกอะไอ้เหี้ยไอ้คนที่มีลีกดีๆอะมันมีสองประเภทไอ้เหี้ยไอ้พวกที่ <laughs> แก้ปัญหาด้วยเงินทอง กับพวกที่ดวงดีสัส
นั่นแหละแต่กูไม่ได้อยู่ในหนึ่งในนั้นไง
หลงว่ะ
ๆหลงเธอเข้าให้แล้วสิ
หลงทางเนี่ยแหละ
<laughs>
หลงควยอะไรเหี้ย
ไอ้เบนซ์นี่ไอ้เบนซ์ก็หลงควายอย่างเดียวเลยโอ้
นี่ก็จะไอ้นี่ก็จะไอ้นี่ให้ได้
โอ้เบนซ์เอ้ยจะหลงควายอย่างเดียวเลยเรา
เหี้ยไอ้ แกไม่มีควยแล้วนี่
เอาจริงเหรอ
เอากูจะรู้ไหมเนี่ย
เอา กูไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่คนรู้จักกูเหี้ย
มึงต้องไปถามไอ้ปอนไป
ฮะ
กินแล้วไม่ถูกก็พูดปอนหมด
กูรับจบตลอด
รับจบทุกงาน
มึงจัก มึงเห็นเมื่อกี้ปะ
เห็นดิ
จ็อกกี้เดินมาแล้วกูเห็นประตูใส่แม่ง
มัน ไม่ได้มีแค่จ็อกกี้ประเด็นมันมี Charger กำลังวิ่งมาด้วย
ไอ้
กูเห็นเขียนเบลอ
อีกำลังจะกิ้งกูตุ๋ยเลย
แม่งต้องชักว่าวขนาดไหนถึงมีกล้ามเยอะนะ
นี่ขนาดกูนอนคนแรกนะเนี่ย นี่ขนาดกูนอนคนแรกนะเนี่ย
<laughs> ไอ้กูเพิ่งเข้ามาใหม่ไง
ไอคนเจอคนแรก damage 64หมายความว่าอะไรวะ ไอคนเจอคนแรก damage 64เนี่ย
Work for me
ไอ้เธอ work for me นะ
คืออะไรเบนซ์โดนออกมาเหรอ
เอาเบนไม่ปฏิเสธด้วยชิบหายแล้ว
ไออยู่หรือเปล่า
อายที่จะบอกว่าออกออกเขามา
พวกไอ้เหี้ยออกหวย
ออก <laughs> ก็ถูกต้องอ่ะนะก็ถูกต้องอ่ะก็ถูกต้องแล้วเบนอ่ะไอ้เหี้ยเบน
อ่ะ ก็ตามนั้นนะเบนซ์
เหี้ยเอ้ยแล้วกู
เข้าใจถูกต้องแล้วเบน
เหี้ยแล้วกูด่าควยตลอดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แหมหันซ้ายขวา
ผลักกูไอ้เหี้ย
ไม่มี อะไร
โอ้
เกือบตกเลยเมื่อกี้
แปลกเหยียบหัวแม่งเลยสัตว์เหยียบ
ครับตัวนี้ก็ได้
ไอ้
แหม
โอ้ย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 
เฮ้ยกูอยู่ตรงเนี้ยกูเซียน
ควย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 
อ๋อ
ไปกดไม้
ไปแล้ว
ไอ้โต๊ะ โอ้โห
เขาบอกรอให้ทุกคนพร้อมก่อน
ฮันเตอร์
แล้วกูไม่พร้อมตรงไหน
คืออะไรวะรอให้ทุกคน
สโมเกอร์
ไอ้ยมีอะไรคืออะไรมั่งโอ้โหไอ้สัตว์กูอยากได้นั่นเอ้ยกูเอาดีเกิลแม่ง
ทำไมกดไม่ได้อะ
เป็นเพราะกูหรือเปล่า
รอ
เออวอร์มลงไหม โอเครู้แล้วทำไมไม่พร้อม
เอากูลงให้แล้วเอากด
<laughs>
เออกดได้แล้ว
ไอ้เหี้ยปอดกูจะตายเพราะมึงไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยกว่ากูจะขึ้นไปได้
ไอ้เหี้ย แล้วแม่งก็มาบอกว่ากูไปหัวเราะใส่มันไอ้สัตว์ถามว่ากูไปเหยียดมันเหี้ยดูไม่ทำสิ
ไอ้ห่า อึ๊บ
เหี้ยกูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย
มาแล้ว ตรงนี้คือจุดที่ดีที่สุดเลยไอ้มึงเห็นผีตรงที่กูยิงมันอะแม่งยืนทีโพสเลยเห็นนะ แม่งนอนที
เนี่ยเออ
โอ้
เขาปล่อยตายแล้วไอ้เหี้ยปล่อยไหลเลยไอ้เหี้ย
ยิงไม่โดนอ่ะ
ตรงนี้ขึ้นกดขึ้นไม่ได้อีก
ไอ้ฟัก
เฮ้ย
อ้อ
อุ้ยเหี้ย
คนนี้คนโดนคนนี้คนโดนคนนี้คนโดน
เฮ้ยเหี้ยนี่ใครเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูร่วง
อะ ยา นี่ไม่ได้กินหรอกรอบนี้
สนับสนุนระยะไกลกำลังช่วยคนอยู่
หมด
ปลอดภัยปอน ปลอดภัยแน่
ยิงกูทำไมเนี่ย
ๆไม่ได้ยิงด้วยซ้ำ
โอ้โหมีแต่ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้วิ่งมาหาเราเนาะ
โอ้ยเหี้ย
ปลอดภัยครับบอลดักทางเดียวโอ้สบาย
รอเป้าไว้รอเป้าไว้
ทางเดียวก็เหี้ยละ โอ้ยมาจะหาเราเนี่ย
เหมือนจะเอาให้ได้
special ที่มันจะหาเราเนี่ยมันไอ้เหี้ยอยากได้เราจัด
สเปซ
รอเป้าไว้รอเป้าไว้
3 ตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวพักแทงโดดมาใส่กูนี่ฮาเลย
ไม่ใช่แทงเหี้ยแน่นอนเจ้าดีละ
ไม่ใช่ โอ้
โดดมาหา
มันเล็งแต่พวกกูเนี่ย
ไอ้ที่โดดเมื่อกี้นะเป็นแทงจริงๆกูจะฮาเลย
แทงกระโดดได้ด้วยอะแทงฮอปเปอร์ โอ้โหเต็ม โอ้โอ้โอ้เออ
ลงก็ได้เฮีย ปอ
Help me
กำลังยิง
Help me
กำลังสนับสนุนระยะไกล เฮ้ยเฮีย
โอ้ยเจ็บเลยอ่ะโอ้
สนับสนุนสนับสนุนไอ้เบน
ไอ้ที่สนับสนุนอยู่
สนับสนุนอยู่ไหน
ตลกไอ้ยา
ไอ้เหี้ยสนับสนุนระยะไกลแม่งป่วนกูไม่พักเลยเหี้ย
อุ้ยอย่าบอกนะ
อ๋อมันดึงกูเมื่อกี้
เดี๋ยวขำไปปวดท้อง
พื้นสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นและมันอยู่ตรงนี้
ไหนนะ
นะ
เอ้ย Boomer ข้างล่าง
นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้น
โอ้โหโดนเต็มๆน้ำมันเนี่ยเอ้ยทำไมพื้นสั่นนะ
ไหนอะ ที่ไหนวะ ตายแล้วเหรอ
ไม่รู้อะ
เอาเหี้ย ยะ
สกี้
เอาไปนู่นแล้วเหรอเอาไปนู่นแล้วเหรอ
สกี้มันกระโดดตกตึกมาเลยอ่ะ
ตาเก
ไอ้เหี้ยปอดไอ้เหี้ยวอร์มเล่นเจ็ตสกีต่อหน้ากูเลยไอ้เหี้ย
เออ
แล้วแบบกูปอนเบนเอ๊ะมันไปไหนแล้ววะตายแล้วเหรอ
เหี้ยเหินไปเลย
ตกอ่ะ
ชุบไม่ได้ด้วยแม่เย็ดศพกูลงไปอยู่ข้างล่างเลย
โอ้ยขำ ไอ้เหี้ยกระเด็นตกมาเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าย
เฮ้ยไอ้
เบนข้างหลัง
โหลดปืนอยู่ขอเวลาสักครู่
ฮะอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น
ช่วยกู
แล้วประเด็นคือของเหี้ยอะไรไปกับกูหมดเลย
เวลาวิชารับ 3ดาบ
ปอนมึงมาเอาสิ่งที่วอร์มหลงเหลือไว้ดาบต้องสาบเนี่ยคาตานะ
หลงเหี้ยอะไรศพกูอยู่ข้างล่างไงสัตว์
ก็กูถืออยู่เนี่ย
มันมีอีกเล่มหนึ่งเหรอ
ศพกูอยู่ข้างล่างเหี้ยอยากได้ลง
พิรุณล่วงโรย
พี่ลึงล่วงโรย
ไอ้ชา
ไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวยัง
ว้า
เอ้ยอย่าเพิ่งฮิวกูช่วยปอนก่อนเบน
เอาปอนเหรอไอ้ปอน
ช่วยกู
ไอ้เหี้ยที่กูบอกอย่าเพิ่งฮิว
เหี้ยสายหิว
ศพกูอยู่ตรงชั้นหนึ่งอะแต่ไม่อยากได้อะไรลงไปเอาเลย
ไอ้เหี้ยพี่ รุนล่วงโรย
ไม่เป็นไรกูฮิวเอง
โอเคละ
มีเหลืออยู่
ไอ้เหี้ย
ไอ้ชักว่าวว่ะชักว่าวชักว่าว
อยากได้ของของฉันเหรอไปเอาสิมันอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะ
เอาเฮียอะไร
ไอ้
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อยู่ชั้นหนึ่ง
ปอน ไอ้ปอน
กูเลิกแล้วเพื่อน
อะ
โอ้
เอ้ยอย่า
ย
อย่าอย่า
เฮียแม็กกินเกือบหมด
อย่าอย่าไปไกลกว่านี้
กูขับไม่ไหวแล้วขับไม่ไหวแล้ว
โอ้ย เฮีย ว้ายล่วง
แล้วปอน เอ้ย
เออ
ขับไม่ไหวแล้ว
โอ้
เอ้ายังไม่หยุด
ย ไอ้เหี้ยเหี้ยชีวิตไม่เครียดขนาดนั้น
เป็นหลังโอ้ยบินไปเลยมันบินไปเลย
พี่ลุนลวงเลย
บินลุนเรื่องเลย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้บอมหายไปเครียดเยอะเลย
ยังขับไม่ไหวแล้วปวดคอ
พี่ลุนล่วงโรยอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้บอมหายไปเครียดขึ้นเยอะเลยสัตว์
เอ้ยแทงแทง
ไปเลย
เหี้ย ไอ้โลเนี่ย
เฮ้ยโดนแล้ว ว้า ยแซนเกือบแล้ว
เอ้ย อย่าอ้าว
อ่า
อ้ายกูยิงช่วยหน่อย
ไอ้
ชิกูต้องช่วยตัวเองก่อนแล้วไอ้เหี้ยกูต้องช่วยตัวเองก่อนแล้ว
ไหนวะ
กู
ตาย
ฮ่า
พยายามอยู่
เลย
ฮ่า
ไอ้เหี้ย
ไม่จะเท่าไหร่
ไอ้เกมมันก็เล่นที่มือนะ
หิวดิ
ไอ้เหี้ยเกมมันก็เล่นที่มือว่าเป็นกูร้องไห้
ไปที่ลานจอดฮอ ไปที่ลานจอดฮอทุกคน
เสียงอะไรวะ
ไปที่ลานจอดฮอ
โอ้ชิ
ตบเลยตบเลย
ฮ่ายังไงกันล่ะ
ไปที่ลานจอดฮอไปที่ลานจอดฮอ
ดาบต้องสามกันเหรอ
ไอ้เหี้ยจ็อกกี้ นี่กดอะไรมาวะ ไอ้ตั้มละ
เอ้า ไอ้เบนอย่า
ไอ้เหี้ยแทง
เอ้ยแย่แล้วเบนกูล่วง
ไอ้ตั้ม แล้วโอ้ยเชี่ยกูต้องไปช่วยตั้ม
ไม่มึงช่วยมึงขึ้นไปก่อน
กูขึ้นไม่ได้แทงมันจะขึ้นตาม
อะไรนะ โอ้แย่แล้ว
ไอ้
กูขึ้นแล้วกูขึ้นอยู่กูติด
ดาบต้องสาบดาบต้องสาบดาบต้องสาบ
เอ้า
กูดาบฟัน ดาบต้องสาบ
กูติด
ตลกไว้อ่ะขำวะ
ไอ้เหี้ยตอนไม่ตบกูเหมือนมาร์ทแอนด์มัสเซิลเลยสัตว์ ไม่ตบกูไม่หยุดเลยเหี้ย
ปิมรำมาเปรมรำมาเปรม
ยังจะมีอีกตัวเลยเห็นไหม
ปริมปั๊มปั๊มปริมปั๊มปั๊มปริมปั๊มปั๊มปั๊มปริมปั๊ม
เหี้ยไป
ไอ้วอลตอนที่มึงโดนผลักตกตึกอะไอ้เหี้ยกูเห็นแบบช็อตต่อช็อตอะแล้วกูนั่งขำเลย
ปั๊มปริมปั๊มปั๊มปริมปั๊มปั๊มปั๊ม
ไอ้เหี้ยไว้อะไรโดนซากุระ แม่งเหินไปเลยเหี้ย บอกให้ไปเก็บของคุยอะไรอยู่ชั้นหนึ่งไอ้
แล้วมึงตายอยู่คนเดียว
แล้วแบบกูว่าเอ๊ะไปไหนวะตายแล้วกูเห็นเป็นลูกไฟวิญญาณเพราะกระสบไอ้เหี้ยวอลกระเด็นไปแล้วเว้ย
เหี้ย คุยเอ้ย